เรียนปริญญาทำไมคำถามนี้มันเจ็บนะ โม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  อยู่กับพี่ ไม่มีอดน้ำ อ่า เราเรียนปริญญาไปแล้วตอบเขาได้เลยคือเราไปหาความรู้ที่เราไม่รู้เมื่อเราได้ประเด็นชัดเจนแล้วความฝันชัดเจนแล้วเราก็ต้องทำสิ่งเดียวคือลงมือทำการกระทำเท่านั้นที่จะเกิดผลสำเร็จขึ้นมาเราจะพูดเราจะคิดเราจะฟุ้งไปยังไงก็ตามไม่เกิดผลถ้าเราไม่ลงมือทำการปลูกผสมผสานทำให้เรายั่งยืนได้ เราเราเอาความสุขเป็นที่ตั้งสุขที่ได้อยู่กับครอบครัวการทำงานแล้วมีความสุขไปด้วย มันจะโตไปในในทิศทางที่เราต้องการแนวคิดของพี่เลยก็คือว่าเมื่อเราได้ประเด็นชัดเจนแล้วความฝันชัดเจนแล้วเราก็ต้องทำสิ่งเดียวก็คือลงมือทำการกระทำเท่านั้นที่จะเกิดผลสำเร็จขึ้นมาเราจะพูดเราจะคิดเราจะฟุ้งไปยังไงก็ตามไม่เกิดผลถ้าเราไม่ลงมือทำ พี่ก็เริ่มจากการแบ่งพื้นที่ของพื้นที่ห้าไร่จากเมื่อก่อนเราทำพืชเชิงเดี่ยว ยางพาราอยู่สี่สิบไร่ในวันที่ฟ้าดีแดดดีราคาดีเราก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการแต่วันที่พายุมาฝนตกราคาตกต่ำสิ่งที่เรามีอยู่คือยางพาราไม่สามารถกินน้ำยางพาราได้ เราทำทางตรงเลยเราปลูกมะขามได้กินมะขามเราปลูกมะละกอได้กินมะละกอเราเลี้ยงปลาเราได้กินปลาเราเลี้ยงไก่เราได้กินไข่เราไม่ต้องวิ่งหาแต่เงินอย่างเดียวการปลูกผสมผสานทำให้เรายั่งยืนได้ยุคสมัยเปลี่ยนกาลเวลาเปลี่ยนขนาดพื้นที่เปลี่ยนทำในพื้นที่จำกัดแต่สามารถควบคุมคุณภาพที่ดีและได้มูลค่าที่ดีขึ้น เรียนปริญญาทำไมคำถามนี้มันเจ็บนะเราเรียนปริญญาไปแล้วตอบเขาได้เลยคือเราไปหาความรู้ที่เราไม่รู้พื้นฐานเป็นลูกชาวสวนแต่กระแสของโลกอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเลยเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรียนไฟฟ้าเปลี่ยนไปเรียนสื่อสารมวลชนแล้วกลับมาทำเกษตรมันคนละเรื่องคนละราวแต่สิ่งที่เราไม่รู้คือแล้วดอกลูกผลจะแปรรูปยังไงนั่นเราไปหาจากที่เราเรียนปริญญา ทำไมเราต้องช่วยเหลือสังคมอากาศที่เราหายใจเรายังเอาจากต้นไม้เลยเรายังเอาจากคนอื่นเลยเรายังเอาจากสิ่งแวดล้อมเลยเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือสังคมเนี่ยมันต้องทำทำให้ตลอดเราไม่สามารถอยู่คนเดียวบนโลกได้ทำเพื่อสังคมมันรู้สึกมีความสุขมีความสบายใจทำไปแล้วไม่มีใครโกรธไม่มีใครเกลียดแค่นี้ก็สุขใจที่ได้ทำแล้ว
ตั้งใจไปตลาดซื้อกะเพราอย่างเดียวสักสิบบาท ทีนี้พอเราไปตลาดปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้แค่ใบกะเพราไง เราไปเห็นอันนั้นอันนี้เราก็ซื้อหมดเลย กลายเป็นเราเสียเงินไปสองร้อยสิ้นเปลืองแล้วก็กินไม่หมด
นี่กะเพราป่านะครับนี่นี่นี่กะเพราป่านี่แหละครับกะเพราสองร้อย <laughs> นี่แหละครับผลผลิตของผมไข่วันละสี่แผงแผงละร้อยสี่แผงก็สี่ร้อยมะละกอลูกละสิบบาทยี่สิบบาทกล้วยนับเอาเลยลูกละบาทส่วนมะพร้าวมะพร้าวก็ลูกละยี่สิบนะ นะครับนั่นแน่อ่าส่วนปลาตัวละสิบบาทถ้าเราทอดขายแปลเองทอดเองหากินเองขายเองตัวละสิบบาทนั่นแน่สำหรับชุดนี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทครับผมอ่า สำหรับคนรุ่นใหม่ที่จะทำเกษตรนะคนที่อยากทำหรือไม่อยากทำโดยตรงเลยนะเกษตรมันเหมาะกับคนไทยทำเกษตรไม่ใช่หนึ่งบวกสองเท่ากับสามทำเกษตรบางทีหนึ่งบวกหนึ่งติดลบเฉยเลยถ้าจะทำแล้วเราต้องศึกษาเพิ่มเติมหาความรู้องค์ประกอบข้างนอกทั้งหมดที่มีทดลองแล้วทำมันอย่างจริงจังศรัทธาว่าการเกษตรของเราเนี่ยยั่งยืนได้เจริญได้อยู่รอดได้ศรัทธาในทุกอาชีพที่กระทำการที่เราต้องแบ่งปันเนี่ยมันเป็นความสำคัญมากเราไปรู้มาแล้วเราไปเรียนมาแล้วเราไปได้ใบปริญญามาแล้วหรือบางคนน่ะเขามีปริญญาชีวิตจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่ร่ำเรียนวิชาการปลูกกันมาวิชาการถ่ายทอดกันมานั่นคือใบปริญญาของเขาเลยเรามีความรู้แล้วทีนี้ชุดความรู้อันนั้นเราแค่ยกมันมาทำ